วันนี้ช่างเคจะมาแนะนำวิธีขับรถยนต์ Hybrid ให้ถูกต้องและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ รถยนต์ Hybrid ที่เป็นของโตโยต้าโดยทั่วไปจะทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาเพื่อต้องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยการนำมอเตอร์มาช่วยในการขับเคลื่อนออกตัวทำงานที่ความเร็วต่ำถึงความเร็วปานกลาง เพื่อช่วยลดการทำงานของเครื่องยนต์ลง จึงทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากขึ้น การขับรถยนต์ Hybrid ให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงคือ การขับให้มอเตอร์ทำงานมากกว่าเครื่องยนต์ในการใช้งานทั่วไป หรือการออกตัวไม่ควรออกตัวอย่างรวดเร็วครับ เพราะจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานให้ค่อยๆ เหยียบคันเร่งในขณะออกตัว และในการชะลอรถหรือหยุดรถถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเบรกให้รถหยุดเลยทันทีครับ ควรค่อยๆ แตะเบรกชะลอรถ การเบรกรถให้หยุดเลย จะทำให้ไม่เกิดการชาร์จ แต่ถ้ามีการชะลอรถก่อนแล้ว ค่อยเบรกเพื่อหยุดรถแรงเฉื่อยจากตัวรถจะไปขับให้มอเตอร์หมุน และชาร์จไฟกลับเข้าไปสู่แบตเตอรี่ Hybrid การขับขี่ด้วยความเร็วคงที่ เช่น ต้องการขับที่ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ให้ค่อยๆเร่งเครื่องไปที่ 95-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วค่อยผ่อนคันเร่งให้ลงมาที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์จะหยุดทำงานทุกครั้งที่มีการผ่อนคันเร่ง จะช่วยให้มีการชาร์จไฟ จะประหยัดน้ำมันมากกว่าการที่เหยียบคันเร่งไปที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแช่ความเร็วเอาไว้ ระบบ Hybrid ของโตโยต้ายังมีการออกแบบให้มีการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการถอนคันเร่งได้อีกด้วย โดยการเลื่อนคันเกียร์ไปยังตำแหน่งเกียร์ B และหากต้องการให้ประหยัดเพิ่มขึ้นอีก ก็ให้ทำการเบรกเบาๆ แค่ให้ไฟเบรกติดก็จะได้พลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น และเครื่องยนต์จะทำงานน้อยลง เป็นการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง สรุปแล้วการขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือ การขับให้เครื่องยนต์ทำงานน้อยกว่ามอเตอร์นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระดีๆ ที่ช่างเคนำมาฝากในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ